ความสุขอย่างยิ่งประการหนึ่งในชีวิตสมณะนั่นก็คือการได้รับใช้ครูบาอาจารย์อาตมาได้รับโอกาสครั้งสำคัญราวๆพ.ศ. 2530 เมื่อครั้งทำหนังสือชีวประวัติของหลวงพ่อชาเป็นภาษาไทย โดยตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปลายปีพ.ศ. 2535 เพื่อแจกในงานพระราชทานเพลิงศพท่านในเดือนมกราคม พ.ศ. 2536 อาตมาตั้งชื่อหนังสือว่าอุปรมณีคำว่าอุประในภาษาบาลีหมายถึงดอกบัวสีน้ำเงิน และมณีหมายถึงอัญมณี ชื่อหนังสือจึงอาจแปลได้ว่าอัญมณีแห่งดอกบัว หรือที่คุ้นเคยกันมากกว่า คืออัญมณีในดอกบัว ภาพดังกล่าวนี้เป็นที่มาของบทสวดที่ชาวทิเบตนิยมท่องกันว่าโฮมณีปัทเมหุมด้วยเช่นกัน ดอกบัวในเชิงสัญลักษณ์ทางพระพุทธศาสนาสื่อถึงจิตอันบริสุทธิ์ แม้จะเกิดในโคลนตม แต่ก็เบ่งบานโผล่พ้นจากโคลนตมได้ อัญมณีที่อยู่ตรงกลางสื่อถึงปัญญาที่อยู่ในจิตอันบริสุทธิ์ ดังนั้นอุปรมณีจึงหมายถึงปัญญารู้แจ้งแห่งจิตอันบริสุทธิ์ได้ด้วย สมณศักดิ์ของหลวงพ่อชาคือพระโพธิญาณเถระคำว่าโพธิญาณหมายถึงปัญญารู้แจ้งสำหรับผู้เขียนชีวประวัติของท่าน หลวงพ่อชาเป็นผู้มีโพธิญาณหรืออุปรมณีอย่างแท้จริงคำว่าอุประยังมีที่มาจากชื่อจังหวัดที่หลวงพ่อชาเกิดและอยู่อาศัย เพราะในภาษาไทยคำนี้กลั่นเสียงเป็นอุบลได้ ด้วยเหตุนี้คำว่าอุปรมณีจึงแปลได้อีกอย่างหนึ่งว่าอัญมณีแห่งอุบล ด้วยชื่อหนังสือเล่มนี้อาตมาน้อมบูชาครูบาอาจารย์ผู้มีปัญญารู้แจ้งเป็นดังอัญมณีของเมืองอุบล ธรรมคำสอนโดยท่านพระอาจารย์ชยสาโร แปลถอดความโดยศิษย์ทีมสื่อดิจิทัล